สื่อเกาหลีเผยลิซ่า blackpink ถูกกดค่าตัว และได้รับค่าจ้างน้อยที่สุดในวง ถึงแม้ว่าจะดังมากก็ตาม เรียกว่านี่คือปัญหาที่ซ้ำซากที่ศิลปินต่างชาติในเกาหลีใต้ต้องเจอ และอาจเป็นเหตุผลสำคัญที่จะทำให้ลิซ่า blackpink นั้นไม่ต่อสัญญากับ YG Entertainment โดยตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้ สิ่งที่สื่อทั่วโลกทั้งสื่อบันเทิงและสื่อแฟชั่น ต่างพากันจับตามอง ก็เห็นจะหนีไม่พ้นประเด็นการต่อสัญญาของสมาชิกทั้ง 4 คนของวง blackpink กับค่ายต้นสังกัด YG Entertainment ที่ถึงแม้ว่าแหล่งข่าวมากมายจะยืนยันว่าตอนนี้ ทางต้นสังกัดกำลังดำเนินการเจรจาอย่างสุดความสามารถ ทว่าตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานั้น ก็มีข่าวลือแพร่สะพัดในหลายกระแส จนทำเอาเหล่าบลิงทั่วโลก ถึงกับนั่งไม่ติดเก้าอี้กันเลยทีเดียว กระนั้นนอกจากข่าวลือมากมายเกี่ยวกับการต่อสัญญาของสี่สาววง blackpink ที่อาจจะส่งผลกระทบอย่างหนักต่อกระดานหุ้นของ YG ทางด้านสำนักข่าวชื่อดังของเกาหลีใต้อย่าง Deccan Chronicle ก็ยังได้ขุดคุ้ยหาข้อมูล และเปิดเผยเรื่องเหนือความคาดหมายเกี่ยวกับรายได้ของสมาชิกวง blackpink ออกมาเมื่อไม่นานมานี้ด้วยว่าลิซ่า blackpink คือสมาชิกที่มีรายได้น้อยที่สุด ตลอด 7 ปีที่ผ่านมา แม้ว่ากระแสนิยมจะมากที่สุดก็ตาม ซึ่งก็สร้างข้อถกเถียงให้เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์ทันที หลังจากที่ข้อมูลดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ทั้งประเด็นการดูแลสวัสดิการของศิลปินต่างชาติในเกาหลีใต้ ที่ไม่เท่าเทียม และไม่ดีเท่าที่ควร ซึ่งครั้งหนึ่ง สอนสมาชิกชาวไทยจากวง CLC ก็ยังเคยเปิดเผยถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่าลิซ่า blackpink ก็อยู่ในความดูแลที่อยุติธรรมแบบนั้นเช่นกัน โดยหนึ่งในข้อวิพากษ์วิจารณ์สำคัญที่อาจสั่นคลอน YG Entertainment และสถานะของวง blackpink ในอนาคตอันใกล้นี้ก็คือ ประเด็นเรื่องค่าตอบแทนที่ลิซ่า blackpink ได้อย่างน้อยนิด และไม่แปรผันตามกระแสนิยมในตัวเธอ ซึ่งก็อาจเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญ ที่จะผลักดันให้ลิซ่าเดินหน้าตกลงเซ็นสัญญาใหม่กับเอเจนซี่ใหม่ในเร็ววันนี้ก็เป็นได้ ทั้งนี้เหล่าบลิงและแฟนคลับทั่วโลกกำลังรอคำตอบอย่างใจจดใจจ่อจาก YG Entertainment ซึ่งล่าสุดก็ได้ออกมาอัปเดตแล้วว่าประเด็นเรื่องการต่อสัญญาของทั้งสี่สาววง blackpink นั้น จะได้รับการแถลงในช่วงเดือนกันยายนนี้ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารจาก K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ